โอ้ยเทปอะไรวะเนี่ย ติดอะไรไม่ได้เลย เก้าอี้ก็พังแฟนก็เลิก แม่งควายเอ้ย
อะไรของมันวะ ซ่อมไม่ได้ใช่ไหม เอาไปใช้
เชดเทปนี้มันดีว่ะเทปอะไรวะ
ขอแนะนำนี่เลย แล็คเตอร์ เทปสารพัดประโยชน์ ติดทน ฉีกง่าย เหนียว และแน่น
มันเหนียวแค่ไหนเหรอเพื่อน
เหนียวกว่ามึงกับคนเก่าแล้วกัน